ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกันรีวิว HUAWEI Mate XS สอง นะครับราคา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถูกกว่าตัวแรกนะครับตัวแรก แปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ถูกกว่าเยอะผมต้องให้คำนิยามตัวนี้เลยนะครับ HUAWEI Mate XS สอง ว่าเป็น Huawei พี ห้าสิบ Pro ที่กางได้ละกันเนาะอ่าคิดว่าเป็นตัวท็อปแต่กางได้หลายท่านบอกไม่ได้เน้นเรื่องกล้องตรงนี้เน้นเรื่องนวัตกรรมบานพับต่างๆนานาที่แข็งแรงแต่ผมต้องบอกเลยว่าผมได้เอามือถือตัวนี้ไปถ่ายเทียบกับ Huawei พี ห้าสิบ Pro ครับมันจะมีบางรูปที่ผมชอบมากเลยซ้ำยกเว้นกล้องหน้าที่สู้ไม่ได้แค่นั้นนะครับเพราะกล้องหน้าเขาสิบล้านไม่ได้มีเซ็นเซอร์ที่แบบโหดมากๆเหมือน พี ห้าสิบ Pro พี ห้าสิบ Pro เนี่ยถ่ายได้สามระยะยันระยะโคตรกว้างเลยนะครับกล้องหน้าแต่ตัวนี้ก็เป็นระยะที่แบบธรรมดาคือกว้างธรรมดานะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้นะครับใช้เป็นชีวิตประจำวันก็จะได้มาเล่าให้ฟังว่าใช้เป็นยังไงบ้างแอปพลิเคชันต่างๆนานามันก็ยังมีจุดที่ผมแบบไม่ชอบไม่พอใจอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับทีนี้ในตัว packaging ที่เขาให้มาในกล่องก็จะมีตัวเคสตัวนี้แถมให้มาตัวนี้ผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นมันไปถึงไหนแล้วครับแต่เขาจะแถมตัวเคสนี้ให้มาเป็นรูปตัว H อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นเว้นปุ่มกดแล้วก็มีตัวกล้องเรียงกันด้านหลังแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับลำโพงก็จะมีด้านบนแบบนี้แล้วก็มีไมค์ตรงนี้นะครับลำโพงจะอยู่ตรงฝั่งฝาพับตรงนี้ส่วนด้านล่างครับจะอยู่ฝั่งฝาพับด้านล่างอ่าก็จะเยื้องๆออกมานิดนึงจะไม่ได้อยู่ตรงกลางทีเดียวแล้วก็มีที่ใส่ซิมกับ เอ็ม เอ็น card ของ Huawei เองแล้วก็มีไมค์อีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะมีไมค์ทั้งหมดสามตัวหรือเปล่าสามตัวครับจะมีตัวกล้องข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะครับข้างบนหนึ่ง สองแล้วสามลำโพงสองตัวพวกสแกนลายนิ้วมืออะไรอยู่ด้านข้างขวาหมดเลยสแกนนิ้วมือเป็นอย่างนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับประมาณนี้ด้านซ้ายไม่มีด้านซ้ายนี่จะเป็นแถบแบบนี้นะครับเขาจะเป็นจอพับมาด้านหลังส่วน Galaxy Z Fold สามเนี่ยจะเป็นพับเข้าหากันตัว Z Fold สาม ถ้าพูดง่ายๆจะมีทั้งหมดสามจอตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้จอด้านหลังได้นะเวลาเราพับแบบนี้เราต้องกดด้านหลังนะฮะกดปึ๊บเพื่อให้มันเด้งมานี่เวลาคุณจะใช้งานคุณต้องถอดเคสนะครับเพื่อให้มันมาแบบนี้คือที่หัวเว่ยทำพับไปด้านหลังเนี่ยเพราะว่าจะทำให้หน้าจอครับเขาจะมีขนาดที่แฟลตมากๆและก็แบนเรียบตัวนี้ผมต้องขอชมว่าทำดีนะครับดีมากๆในบรรดาตลาดมือถือจอพับเนี่ยผมว่าหัวเว่ยทำออกมาได้แบบเขาเรียกว่าแทบไม่รู้สึกถึงการทัชสัมผัสไปแล้วรู้สึกเฮ้ยมันเป็นรอยพับนะนิดเดียวเท่านั้นครับนิดเดียวจริงๆแล้วก็เวลาเราดูคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราแทบจะมองไม่เห็นรอยพับน้อยมากนอกจากเราจะสะท้อนแสงเงี้ยขนาดสะท้อนแสงแบบจังๆยังรู้สึกว่าน้อยเลยนะครับอันนี้ต้องขอชมเรื่องบานพับ focal wing อะไรต่างๆนานาเนี่ยมีรายละเอียด detail ต่างๆนานาเขาเขียนไว้ใน Website แล้วนะครับก็ถือว่าเขาทำมาแบบค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ dimension ความสมมาตรเท่านี้ทั้งสี่ด้านนะครับเท่าๆกันหมดเลยซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับกล้องก็จะอยู่มุมขวามือตรงนี้เวลาถ่ายเนี่ยลำบากนิดนึงเวลาไปถ่ายเทียบกับ Huawei พี ห้าสิบ Pro ผมก็ต้องมาเล็งเอ๊หน้าเราเบี้ยวอีกทางหนึ่งนะครับเวลาเราเล็งมือถือเราต้องจับกล้องให้มันตรงกับหน้าเราซึ่งมันจะเยื้องมาประมาณนี้แต่มือถือรุ่นอื่นมันจะตรงประมาณนี้แต่ตัวนี้มันจะเยื้องมาแค่นี้ฮะซึ่งเราก็จะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าจอมันจะเยื้องหน้าเราไปนี่ก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเวลาเราถ่ายรูปแต่ว่ามันก็คือข้อจำกัดที่เขาทำจอพับมาแบบนี้นะครับพับไปด้านหลังนะครับบานพับมีความหนืดแบบค่อนข้างดีตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะทำแบบทีละขั้นทีละขั้นได้เห็นไหมเขาจะกางมาแบบนี้เลยเวลาเรากดล็อกเนี่ย เนี่ยมันจะกางมาแบบเด้งออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กางแบบนี้ เก้าสิบ องศาเนี่ยได้จอที่ สอง แล้วนะ นี่จอ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ เวลากาง ถ้าหุบเนี่ยเหลือ หกจุดห้า นิ้ว เวลาหุบเนี่ยก็จะบางประมาณ สิบเอ็ด มิล เวลากางก็จะเหลือ ห้าจุดสี่ มิล ซึ่งบางมากๆ เป็นมือถือจอพับที่เบาและบางที่สุดในตลาด ผมต้องบอกเลยว่าผมเอา iPhone มาเนี่ย ผมคิดว่าน้ำหนัก iPhone มัน สองร้อยสี่สิบ กรัม แต่ HUAWEI Mate XS สอง เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า กรัม เหมือนเอาตัวนี้ใส่เคสเลยไก่ตัวนี้นะพับแบบเนี้ย อ่ะใส่เคสมา คุณดู น้ำหนักแทบจะแบบพอๆกันเลยอ่ะ ตัวนี้จะหนักกว่าแค่นิดเดียวไม่กี่กรัมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อซีเรียส ต้องถือว่าหัวเว่ยทำ dimension มาได้ค่อนข้างดี เวลาคุณพับจอเนี่ย มันก็จะเหมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลย แต่ถ้าเป็นตัว ซี โฟร์ สาม น่ะ จอหน้ามันจะแบบค่อนข้างยาวและแคบนิดนึงนะครับ มันจะเป็นสัดส่วนแบบ ยี่สิบ ขึ้นไปเลย แต่นี้จะเป็นสัดส่วนแบบ สิบเก้าต่อเก้า อยู่ ก็เป็นสัดส่วนมือถือปกตินะครับหัวเว่ยจะทำให้เป็นแบบถือมือเดียวเป็นมือถือปกติ ถือ สอง มือคุณก็ใช้แบบเป็นหน้าจอ สอง หน้าจอ พอเวลากางออกมาครับก็จะเป็นสัดส่วน แปด ต่อ เจ็ดจุดหนึ่ง ratio นะครับถ้าหุบเข้าไปก็เป็น สิบเก้า ต่อ เก้า ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอพันล้านสี Touch Sampling สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ ความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณ สองพันสองร้อย นี่คือความละเอียดจอ ผมใช้เครื่องวัดเนี่ยได้อยู่ประมาณ เก้าร้อย nit นะครับ ก็ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สูงแล้ว เก้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย นี่คือการใช้งานปกติสูงมากๆแล้วนะครับ อันนี้คือสูงมากๆแล้ว พี สาม Wide Gamut นี่คือค่าของสีก็ใช้งานแต่งลงแต่งรูปสบาย ผมให้ดูแกนนิดนึง แกนเนี่ย โอ้โห พับสนิทแบบสนิทแบบขนานแบบอย่างนี้เลยไม่มีช่องว่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็โค้งได้แบบเรียกว่าสมมาตรทุกอย่างเลยนะเข้ามา หน้าจอของเขาเนี่ยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการแบบเงาจนเกินไปอ่ะ คือบางทีเนี่ยเราใช้มือถือจอพับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเงาจนเกินไป เพราะว่ามันเป็นฟิล์มเนาะ มันเป็นฟิล์มเป็นอะไรพวกนี้ แต่ความรู้สึกที่จับจอตัวเนี้ยนะครับ ต่อให้คุณแบบกางมาเต็มที่เลย แล้วคุณก็เปิดอะไรก็ได้นะ สีขาวเนี่ย แล้วคุณกดลงไปอ่ะ มันจะมี สาม ชั้นนะครับ ชั้น layer ของเขาเนี่ย ชั้น protect ชั้นแรก แล้วก็มีชั้นที่ สอง แล้วก็ชั้นที่ สาม ออกมา คุณกดลงไปเห็นไหม มันจะไม่มีอาการยุบเลยนะครับ มันแข็ง ค่อนข้างแข็งเป๊กเลย ให้เทียบกับมือถือที่เป็นจอแบบเนี้ยที่เป็นกระจกแบบ touch touch แบบเนี้ยอาการ touch เนี่ยผมมองว่ามันเป็นรองแค่แบบนิดเดียวถ้ากดคนไม่ได้ซีเรียสหรือว่าคนไม่ได้แบบเล่นมือถือเยอะๆ ไม่ได้ geek มากเนี่ยผมมองว่าไม่ต่าง คนทั่วไปผมว่าใช้แล้วแบบดีมากครับผมถือว่า แข็งแรงนะครับค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยฮะ น็อกๆก็จะเป็นการ cap จอ การเลื่อนผ่านก็ไม่มี feeling ที่แบบน่าหงุดหงิดอะไรครับ จอดี การ touch ลื่นไหลดีมากๆครับ ผมให้สัก เก้าสิบ เลย จริงๆ อันนี้พูดถึง feeling แบบการใช้งานประจำวันเลยนะครับ ไม่ได้จับผิด นี่คือการใช้งานจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ จอสว่างดีนู่นนี่นั่นนะครับ พับลง จะสังเกตว่าจอเขาเนี่ย มันจะไม่ได้ไปแบบเท่ากันทั้ง สอง ด้านนะครับ ด้านนี้มันจะเล็กกว่านิดนึง เพราะว่าเวลาพับมามันต้องมาเก็บตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถอดเคสออกมา เคสของเขาเนี่ยเขาทำมาไว้แบบเวลาจะใช้จอต้องถอดเคสก่อนแล้วก็ค่อยกดมานะครับ โหมดที่พับจอเนี่ยจะไม่มีอะไรนอกจากคุณพับมาแล้วคุณตั้งแบบนี้แล้วคุณก็วางแบบนี้เพื่อดูคอนเทนต์ มันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่วางแบบนี้เห็นไหมแต่ว่ามันจะใช้โหมดแบบพับจอ อื่นไม่ได้ คุณจะมาวางแนวอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ถ้าเป็น ซี โฟร์ เนี่ยมันจะเป็นพับเข้า พับเข้านิดนึงหักนิดนึงก็จะดูคอนเทนต์ได้ เพราะว่าตัวนั้นบานพับมันหักทีนี้ได้ ตัวนี้เนี่ยก็หักทีนี้ได้หักแบบนี้ลงนิดนึงเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแบบทีนี้ คุณต้องวางแบบนี้ฮะเพื่อดูคอนเทนต์แต่ถ้าคุณใส่เคสมันวางไม่ได้ มันจะล้มคุณต้องถอดเคสเวลาคุณใช้คอนเทนต์แบบนี้ถอดเคสมามันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะมีตัวนี้แล้วก็มีล็อกตรงนี้นะครับปุ่มแดงๆ จะดูแบบนี้ต้องวางแบบนี้ต้องหักเข้ามานิดนึงแล้วก็ดูคอนเทนต์แบบนี้ นี่คือการใช้แบบจอพับ แล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไร นอกจากจะพับมาแล้วก็ใช้กล้องแค่นั้น จอพับเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างแข็งแรงและดีมาก ด้านหลังนี่เป็นไฟเบอร์นะครับเขาใช้การถักทอเอา แล้วก็ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายไม่เป็นรอยไม่เป็นรอยนิ้วมืออะไรเลย ใช้มาเนี่ยนิดเดียวเห็นก็แค่เป็นรอยแค่แบบรอยนิ้วมือที่เราสแลกแบบอันนี้ไปนะครับแต่เป็นรอยนิ้วมือที่มันเป็นรอยนิ้วมือจริง ๆ มันไม่มี นี่ก็ถือว่าดูแลง่ายๆนะครับวัสดุเป็นตัวไฟเบอร์เป็นตัวเนี่ยเห็นไหมจักสานตรงนี้ต้องยอมรับวัสดุดีมากนะครับวัสดุดีมากๆเลย คุณจะสังเกตว่าจอด้านข้างที่มันพับเนี่ยเป็นจอที่โค้งลงไปเนี่ยพอเราใส่เคสนะใส่เคสดูก่อน เห็นไหมว่าขอบข้างๆตรงโค้งๆเนี่ยฮะก็ยังโค้งคล้ายๆประมาณ พี ห้าสิบ Pro ไม่ได้โค้งแบบลงไปเยอะเนี่ยโค้งยังเห็น detail ด้านข้างแล้วสามารถแบบปัดได้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยปัดออกมาก็เป็นแถบแต่ละด้านเนี่ยก็ใช้ได้ปกตินะครับคือมันโค้งค่อนข้างจะสมมาตรแต่ด้านที่มันพับมันจะโค้งกว่านิดเดียวนี่ไม่ซีเรียสนี่คือเรื่องของการใช้งาน แต่ถ้าเกิดคุณใช้ สอง จอเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ สอง จอตลอดเวลานอกจากแบบจะดูคอนเทนต์หรือจะแบบ present งานดูแบบว่ากราฟต่างๆ แบบนี้นะฮะนี่ถึงจะใช้แบบ สอง จอคุณดูตลาดหุ้นตลาดอะไรเงี้ยอันนี้ผมเอาให้ดูนะครับเวลาคุณดูรายสัปดาห์รายเดือนเงี้ยเวลาคุณพับมามันจะเหลือนิดเดียวเห็นไหมเนี่ยเวลาคุณกางปุ๊บมันก็จะดูง่ายขึ้นมันจะดูเยอะแล้วว่าคุณจะเล่นทุกอย่างไปด้วยนะครับอ่ะคุณอยากซื้อขายแบบเร็วๆ คุณก็อืมคุณก็ดู Facebook ไปด้วยนะครับจับมานี่แบ่ง สอง หน้าจอ แบ่ง สอง หน้าจอค่อนข้างจะทำได้ดี เพราะว่าขนาดจอมันกว้าง มันไม่ได้แบบบีบๆแคบๆเนี่ยมันก็จะเห็นพวกอันนี้ชัดเจนเวลา compare สเปคอะไรเนี่ยก็ชัดเจน การใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากลื่นไหลทีเดียวสำหรับการใช้งานโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆ แต่มันจะมีปัญหาเรื่อง G-Space นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าต้องรอการอัปเดตจริงๆหัวเว่ยต้องทำมาอัปเดตมาเลย เพราะว่าการเข้าไป G-Space เนี่ยมันยังมีอาการแบบช้ามากเวลาเนี่ยผมกดเข้า YouTube มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นที่มีมา ตัวนี้ต้องรออัปเดตนะครับ ผมใช้เนี่ยกว่าจะเข้ามาเนี่ยนานมากเห็นไหมกว่าจะโหลดบางทีเด้งออกนะ ดู YouTube ปุ๊บปุ๊บเด้งออกนะครับ ซึ่งตัวอื่นไม่เด้งออก หรือบางทีคุณเข้าไปใน G-Space ใช่ไหมคุณจะไปโหลดอะไรสักอย่างนึงเนี่ย WhatsApp อะไรเนี่ยบางทีมันโหลดอ่ะช้าไม่เข้า ตัวนี้จริงๆ ควรทำมาได้ดีเลยนะครับ แต่มันหลุด ตัวนี้ก็มาพร้อม Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ เป็นตัว สี่จี ซึ่งน่าเสียดายมากนะ แต่ทำยังไงได้นะครับ RAM แปด Storage ห้าร้อยสิบสอง ใส่ เอ็น เอ็ม card ได้สูงสุด สองร้อยสิบหก ตามสเปคที่เขาเขียนนะครับ แล้วก็กล้องหน้าที่เห็นนี่คือ สิบ ล้านพิกเซล สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง อัดวิดีโอได้ สี่เค หกสิบ เลย ลำโพงสเตอริโอนะครับ นู่นนี่นั่นบลูทูธ ห้าจุดสอง มี เอ็น เอฟ ซี นั่นนี่นู่นนะฮะ Harmony โอ เอส สองจุดศูนย์ ชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นโซเชียลแบบละเอียดเยอะๆ ซึ่งไอตัวจอเนี่ยน่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่ามันทำอะไรมาได้บ้างนะครับ ติดฟงติดฟิล์มมาครบหน้าจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าหัวเว่ยทำมาได้ดีนะครับ อันนี้ผ่านไปเลย สิบ เต็ม สิบ ทีนี้เนี่ยการเล่นโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Instagram Facebook อย่างเงี้ยคุณกดมาเงี้ยครับถ้าเป็นรูปภาพที่มันไม่ได้แบบสูงมากนักครับมันจะโดนจำกัดได้เราเราเห็นโอเค แต่ถ้าเป็นรูปภาพที่แบบอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าเราต้องเลื่อน ลงมาก็จะได้เห็นคอนเทนต์ที่มันเต็มแบบเนี้ยมันต้องเลื่อนลงมาคุณพับจอมันจะเห็นเต็มๆแบบนี้แต่เวลาคุณกางปุ๊บมันจะกลายเป็นคอนเทนต์ใหญ่แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเล่นจอเดียวเนี่ยดีกว่าการที่เราเล่นจอใหญ่เพราะว่าเราเล่นจอเดียวเนี่ยเราเห็นคอนเทนต์มันครบทั้งรายละเอียดทั้งเนี่ยตัวหนังสือมากมายนะครับแล้วก็รูปภาพครบหมดเลยพอเรากางปุ๊บเนี่ยเอารูปภาพมันหายไปด้านล่างเพราะว่ามันโดนขยายตัวนี้นี่เป็นทั้ง Instagram เป็นทั้งแอปพลิเคชันต่างๆนั่นมากมายเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพอเราปุ๊บเราอาจจะเห็นคอมเมนต์เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมเนี่ยมีนู่นนี่นั่นพอเราขยายมันก็จะใหญ่ขึ้นแต่ตัวนี้เนี่ยหัวเว่ยได้ทำการแก้ปัญหามาได้ดีมากก็คือคุณเข้าไปที่ตั้งค่าครับเมื่อกี้ใช่ไหมคุณอยากได้จอที่ใหญ่ขึ้นแต่อยากได้แบบกางจอแบบว่าอยากใช้ทุกแอปติดต่อกันโดยที่แบบเฮ้ยไม่ต้องมาพับจอกางจอเพื่อเห็นคอนเทนต์แบบเมื่อกี้ที่ผมทำคุณเข้ามาที่การแสดงผลตรงนี้การปรับขนาดแอปครับแล้วคุณก็เข้าไปแอป Facebook มันเขาจะมีให้ปรับขนาดครับว่าคุณจะแบบเต็มหน้าจอสี่ต่อสามหรือสิบหกต่อเก้าคุณกดเข้าไปสิบหกต่อเก้าเมื่อกี้ที่ผมเข้าเป็น Facebook ก็จะเป็นแนวนี้เลยนี่ก็จะเห็นคอนเทนต์ที่แบบเออเพิ่มมากขึ้นเวลาคุณใช้แบบจอเต็มตลอดคุณก็กดเข้ามาก็จะเป็นแนวนี้เลยจอเต็มตลอดคุณดูเฟซดู YouTube ก็จะเป็นจอเต็ม YouTube ก็จะปรับสัดส่วนเขาให้มันเป็นแบบนี้เพื่อรองรับการใช้งานแบบเต็มจอแบบ เจ็ดจุดแปด นิ้วแบบนี้นะครับแต่บางอย่างอย่างเช่นผมไปดู Netflix อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าในขนาดอัตราส่วนหนังที่แบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า สิบเก้าจุดห้า อะไรพวกนี้นะครับมันกลายเป็นว่าเราจะต้องเล่นแบบพับจออ่ะดูอันนี้แล้วกันนะดูสัดส่วนเนี่ยมันจะบังคับเป็นแนวนอนคือถ้ามันเป็นสัดส่วนแบบกว้างแบบนี้แน่นอนคุณดูคอนเทนต์มันกว้างครับเนี่ยเวลาคุณ เนี่ยจอเดียวเห็นไหมมันก็ยังจะเล็กกว่า อันนี้ในกรณีที่คอนเทนต์มันไม่ใช่หนังแนวแบบยาวๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นหนังที่แบบที่มันเป็นหนังแบบฮอลลีวูดที่มันเป็นอัตราส่วนแบบนี้นะฮะผมจะให้คุณดู ตัวนี้ไม่สามารถที่จะกลับมาดูแนวนี้ได้ เพราะว่ามันไม่หันให้เห็นไหมคุณดู มันหันได้แค่ตรงนี้ผมหาวิธีละมัน Netflix มันจะได้ตรงนี้นะครับต้องต้องให้หัวเว่ยอัปเดตตรงนี้แก้มาว่าแบบสามารถบังคับให้มันมาอีกแนวหนึ่งได้ เห็นไหมว่าจอเนี่ยมันจะแบบเป็นอัตราส่วนของหนัง แล้วพอเราพับปุ๊บมันแทบจะเรียกว่าเราดูจอเล็กก็ได้เหอะเนี่ยจอมันแทบจะแบบไม่ค่อยต่างไซส์กันเลย เพราะว่ามันมีแค่นี้ ถ้ามันหันมาได้เนี่ยก็น่าจะดีมากมันหันไม่ได้เนี่ยมันหันไม่ได้ เป็น Netflix นะครับ ส่วนแอปอื่นเนี่ยผมยังไม่เจอ นี่คือการใช้งานเรื่องของโซเชียลมีเดีย มันเหมาะการอ่านหนังสือเล่นหุ้นที่ดูกราฟอะไรเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูหรือแม้กระทั่งการตัดต่อเนี่ยผมเข้ามาตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันทำได้ดี เพราะว่ามันแสดงผลเต็มแบบนี้แล้วดูวิธีการตัดต่อ ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบนี้เลยนะ มันจะเห็นตั้งแต่วินาทีที่ศูนย์ถึง สิบเอ็ด สิบสอง วิ แต่ถ้าเราพับนะครับเราจะเห็นแค่วินาทีที่ หก เท่านั้นมันก็จะเล็กเห็นไหมอันนี้คือได้ใช้เต็มๆมันจะแบบโหได้ใช้ได้ไกลมากเวลาคุณแบบใช้ตัดต่ออะไรพวกนี้หรือว่าอ่านหนังสือพวกนี้มันจะเต็มตามากเวลาอ่านการ์ตูนเนี่ยมันจะเต็มจริงๆ อันนี้จะเหมาะการอ่านแล้วก็เขียน ลืมไปว่าตัวนี้รองรับ Huawei M Pencil ผมไม่ได้มีมาลองนะครับ จริงๆ แต่มันรองรับได้ก็เอาไว้ไว้ในการวาดรูปได้นี่บอก feeling ไม่ได้ว่าปากกามันวาดยังไงนะครับ แต่อันนี้เรื่องของการเล่นแอปพลิเคชันก่อน แล้วก็ YouTube เหมือนกัน YouTube ก็จะเหมือน Netflix เลยถ้าเกิดขนาด สิบหกต่อเก้า นะครับก็จะได้ดูด้วยจอใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าแบบเป็นช่องเราอย่างเงี้ยเป็น สิบแปดต่อเก้า อะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบมันก็จะดูแค่ประมาณเท่านี้อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตเลยแล้วกัน อันนี้แบบสัดส่วนแบบช่องเรานะครับดูมาเควสแล้วกันปึ๊บ เนี่ยมันจะมีอาการแบบอ่ะนิดนึงไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเนี่ยถ้าเป็นสัดส่วนแบบช่องเรามันจะได้ดูแบบค่อนข้างคอนเทนต์ที่ใหญ่นิดนึงนะครับพอพับมา เออก็ดูประมาณนี้นะครับก็ติดกล้องนิดนึงดูนะเท่านี้มานี้ปุ๊บ นี่มันก็จะกว้างกว่านิดนึงนะครับประมาณเท่านี้นี่ถือว่าดีถ้าดู YouTube ในสัดส่วนเท่านี้ถือว่าเนี่ยอ่ะโฆษณาเออต้องซื้อนะฮะอันนี้ทีนี้มาดูการใช้งานโหมดเนี้ยหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคุณสามารถลากด้านข้างมาปุ๊บนี่คุณสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ลากออกมาเป็นสองหน้าจอนะครับก็เล่นแบบนี้ได้แต่ว่ามันเขาไม่สามารถที่จะบีบคือถ้าคุณอยากเล่น Facebook ในสัดส่วนที่เยอะกว่ามันบีบไม่ได้มันจะต้องเท่ากันแล้วอันนี้ก็ดีคือหัวเว่ยสามารถที่จะดึงตรงนี้มา นี่คุณก็กดมามันจะเป็นหน้าต่าง pop-up แบบนี้นะครับใช้ได้หลายแอปคุณก็เล่นได้หลายๆแอปนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้แบบทุกแอปอ่ะคุณเข้าใจไหมไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าแถบข้างเครื่องเนี่ยมันดึงยากนะครับดูแอปที่สามารถเล่นได้นะครับมันก็เยอะอยู่นะอ่ะ Zipmex แบบนี้เล่นได้แบบนี้คุณก็ซ้อนหน้าต่างได้นะครับก็ทำงานได้ลื่นไหลดีคือซอฟต์แวร์มันเสถียรอยู่แล้วครับตัวนี้คุณจะปรับอันนี้ก็ได้ปรับให้มันเล็กเห็นไหมนี่ก็ทำได้หลายๆหน้าจอนะครับขยายใหญ่ก็ได้นะครับนี่ขยายใหญ่พอกด Recent App มาก็เป็นแบบนี้ตัว Recent App ที่เล่นสองอันก็ยังอยู่นะนี่เหมือนเดิมนะครับอ่าสองอันเหมือนเดิมทีนี้การเล่นเกมโดยการกางเต็มหน้าจอเนี่ยผมลองเล่น อาร์ โอ วี ดูนะครับมันก็จะเต็มหน้าจอเลยมันจะเป็นสัดส่วนแบบเฮ้ย อาร์ โอ วี มันก็ดีนะเขาก็ทำแบบมารองรับเกมก็เดี๋ยว footage ขึ้นมาให้ดูนะครับการเล่น อาร์ โอ วี แบบเต็มหน้าจอแล้วก็การเล่น อาร์ โอ วี แบบจำกัดให้มันเป็น สิบหกต่อเก้า อันเนี้ยอันเนี้ยดีเหมือนเราเล่นพวก iPhone แปด เหมือนมือถือเมื่อก่อนที่ยังมีปุ่มตรงกลางอยู่อะเป็น สิบหกต่อเก้า อันนั้นดีมากเลยคือทุกหลายๆคนเนี่ย cast เกมก็จะใช้สัดส่วน สิบหกต่อเก้า ก็เล่นได้นะครับแล้วก็เล่นสัดส่วนแบบพับจอแบบเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาเอาขึ้นมาให้ดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงซึ่งจากการลองเล่นดูแล้วเนี่ยเต็มจอมันไม่ไหว อาร์ โอ วี มันมันแคบมากแต่ส่วนถ้าเป็นเกมอื่นๆที่แบบเป็นเกมแบบสร้างป้อมหรือว่าแม้กระทั่งเกมฟาร์มอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคนะแต่จริงๆปรับแบบ สิบหกต่อเก้า ถ้าเกิดคุณอยากเล่นมือถือแบบเมื่อก่อนคุณก็ปรับแบบ สิบหกต่อเก้า ตามที่ footage เอาขึ้นมาให้ดูเลยแบบสัดส่วนแบบเต็มจอ สิบหกต่อเก้า แล้วก็พับจอแบบนี้เลยนะครับซึ่งเกมอื่นก็เป็นเหมือนกันผมโหลด Apex มาเล่นพวกเนี้ยมันก็ยังรองรับแบบเต็มจอนะครับแต่มันก็จะแคบนะครับ อาร์ โอ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยเล่นได้นะครับก็ยังเต็มจออะไรอยู่นะครับเรื่องการเล่นเกมเนี่ยก็มันมันดันไหวอยู่แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะครับมันเล่นเกมไหวอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเล่นแบบพับจอเนี่ยมันก็ไม่ได้กินแบตมากครับไม่ได้กินแบตมากมายเท่าไหร่ก็เป็นปกติของมือถือ หกจุดห้า ที่มีแบต สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าต้องเข้าใจว่าแบตหัวเว่ยเนี่ย cell cycle มันเขาค่อนข้างดี cell cycle ดีก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดแบบเสถียรมากนะครับลดแบบเสถียรแล้วก็ไม่ได้ลดไวจนเกินไปคือเสถียรหมดเลยนี่ถือว่าดีแบตหัวเว่ยเนี่ยอื่นทุกรุ่นนะฮะแบตเขาเนี่ยเขาก็จะกระจายเป็นสองฝั่งนะครับอ่าเนี่ยคือคือด้านที่เราใช้อยู่แบตก็จะอยู่ด้านบนด้านนี้แบตก็จะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะฮะตรงนี้แบตอยู่ด้านตรงนี้แบตอยู่ตรงนี้นะด้านบนตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างนี้ก็จะเว้นข้างบนนิดหนึ่งซึ่งเวลาเราเล่นนะครับมันก็จะมีอาการเหมือนจะอุ่นๆนิดนึงนะครับอุ่นๆตลอดตรงนี้แถวๆนี้แล้วเขาจะแจ้งเตือนเวลาคุณชาร์จแบตคุณต้องกางนะครับเพื่อชาร์จมันจะได้ไม่สะสมความร้อนเพราะว่าคุณคุณทำอย่างเงี้ยพวกแผงวงจรมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นี่นี่เวลาเราพับเข้าเนี่ยมันก็จะมาโดนกับไอ้ตรงนี้มันก็จะสะสมความร้อนแต่เท่าที่ผมชาร์จมาก็ไม่ได้มีปัญหาว่ามันจะร้อนอะไรนะแต่เขาเตือนเอาไว้ก่อนนะครับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเขาเรียกว่าบอบบางเขาเรียกว่าเตือนไว้ก่อนก็จะดีมากแต่ว่าผมชาร์จเนี่ยผมก็ชาร์จแบบเนี้ย รูเสียบชาร์จมันอยู่ตรงนี้ผมก็ชาร์จไปก็มันก็เตือนว่าเออถ้าเสียบชาร์จเนี่ยคุณให้คุณกางก็ไม่ได้เป็นไรก็ก็ชาร์จไปนะฮะทีนี้มาเรื่องกล้องครับเรื่องกล้องเนี่ยผมก็ซีเรียสนิดนึงพอผมมาไปใช้ในชีวิตประจำวันมาบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในโหมดที่มันต้องกางอย่างนี้ใช่ไหมพอกางนี้เสร็จครับคุณผู้ชมเราใช้กล้องหลังอยู่ฮะมันกลายเป็นเนี่ยมันกลายเป็นถ้าเราถ่ายแบบนี้คือเราถ่ายแนวตั้งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับคุณจะได้เห็นภาพนะฮะคุณผู้ชมผมถ่ายน้องนักบินนี่แล้วกันคุณดูนะนี่คือการถ่ายแนวตั้งนะครับแล้ว interface ครับแทนที่จะไปอยู่ด้านขวามือเราจะได้กดได้อ่ะคุณจะถ่ายเลนส์กว้างคุณต้องมากดด้านซ้ายคุณเข้าใจไหมแทนที่เราจะกดตรงนี้กดด้านขวาแล้วก็กดถ่ายเลยนี่เราต้องมากดด้านซ้ายเนี่ยต้องใช้สองมือเพื่อถ่ายเงี้ย และนี่คือแนวตั้งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายแนวนอนแนวนอนคุณถ่ายไงอ่ะคุณหันมาอ่ะเนี่ยแนวนอนเนี่ยเพี้ยนละเพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้พอกล้องมันอยู่มุมซ้ายปุ๊บชัตเตอร์ครับไปอยู่ข้างบนเอาแล้วไงคุณจะถ่ายแนวนอนเข้าใจไหมมันมันติดพันเราใช้จอกลางอยู่แล้วเราจะเข้ากล้องถ่ายรูปอุ้ยจะรีบถ่ายรูปให้เพื่อนมันกลายเป็นว่าเราจะต้องมาพับเพื่อให้มันถ่ายสะดวกเนี่ยต้องมาพับเพื่อให้ชัตเตอร์มันอยู่ด้านนี้พอเรากางปุ๊บเนี่ยเอาชัตเตอร์มาอยู่ด้านบนถ่ายไงอ่ะเนี่ยโอ้โหถ่ายมือเดียวลำบากนะกินข้าวมือนึงนะถ่ายปุ๊บอ่ามือสั่นครับเท่านั้นไม่พอครับชัตเตอร์ด้านบนตัวนี้อยู่ด้านล่างฮะซึ่งไม่ถนัดอย่างมากครับคุณทำไงอ่ะคุณต้องมาปรับตรงนี้ถูกไหมอ่ะถ่ายนี้อ่ะติดอีกอันนี้คือติดนะครับเพราะว่าเลนส์กล้องอ่ะกับเคสเนี่ยมือเราจะอยู่ตรงนี้พอดีถ้าคุณจะถ่ายแบบให้ชัตเตอร์อยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณทำอะไรนิดนึงมือมันติดละพอคนถนัดขวาจะมาถ่ายติดเห็นไหมเนี่ยมือเข้ามาในเฟรมเนี่ยเพราะว่ากล้องมันอยู่ด้านล่างฮะกลายเป็นว่าคุณต้องจับมือนึงถ่ายมือนึงไม่รู้ผมอาจจะเรื่องมากเกินไปแต่ว่านี่คือประสบการณ์การใช้งานที่จริงไปใช้มาในชีวิตประจำวันเนี่ยผมแบบบางทีผมนั่งเล่น YouTube หรือผมแบบเสนองานให้ลูกค้าเลยผมต้องถ่ายงานด่วนๆแล้วพอนี้มันเป็นแนวตั้งใช่ไหมเออเราจะมาถ่ายแนวนอนเนี่ยเราไม่ได้แบบต้องมาปรับสัดส่วนอะไรแล้วเนี่ยมันอยู่คนละด้านกันหมดเลยก็นี่อย่างหนึ่งที่อยากฝากหัวเว่ยว่าเออมันต้องเป็น ยู ไอ ที่ seamless ใช้แบบไร้รอยต่อกว่านี้นะครับมันถึงจะแบบเกิดอาการที่แบบเออใช้ได้โอเคแต่เรื่องไอ้สลับถ่ายเห็นหน้าตัวเองใช้กล้องหลังแบบนี้นะฮะนี่ถ่ายกล้องหลังมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ถ้าเกิดคุณอยากใช้กล้องหลังถ่ายหน้าก็กดตรงนี้ปุ๊บคุณก็มาดูกล้องหลังอ่าพอใส่เคสปุ๊บไม่ได้ฮะใส่เคสไงเคสบังกล้องเห็นไหมเนี่ยคุณต้องถอดเคสออกเพื่อจะใช้กล้องหลังถ่ายผมว่ามันก็ยังไม่จบแต่ว่าโอ้โห ultra wide ถ่าย ultra wide กล้องหลังได้คุณเห็นไหมนี่ถือว่าทำได้ดีคือถ้าคุณจะถ่ายภาพคุณถอดเคสออกเลยครับเพราะไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยมันก็ยังแบบสับสนวุ่นวายว้าวุ่นในใจอยู่นะแค่นั้นนะฮะแต่ใช้กล้องหน้าจบๆไปนะฮะประมาณนี้เรื่องของการใช้กล้องกับการใช้จอพับคุณภาพเราเป็นไงกล้องหน้าต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าทำไมมันอะไรได้แค่นี้แต่พอมาดูจริงๆเออสิบล้านของเขาเนี่ยมันโอเคคือซอฟต์แวร์เขาแบบพยายามช่วยเต็มที่เพื่อให้ภาพออกมาได้ดีครับแต่ด้วยระดับฮาร์ดแวร์มันไม่ได้แบบโหเทพเหมือน พี ห้าสิบ Pro เอาว่าผมให้ประมาณสัก ห้าถึงหก คะแนนถ้าเทียบกับ พี ห้าสิบ Pro อันนี้ในทุกสภาพแสงแต่ถ้าคุณสภาพแสงมากย้อนแสงอะไรเงี้ยหายห่วงกล้องเราอยู่มากแต่ถ้าเริ่มแสงน้อยเริ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาตัวอย่างภาพขึ้นมาเทียบกับ พี ห้าสิบ Pro ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ วิดีโอกล้องหน้าล่ะวิดีโอกล้องหน้าได้ สี่ เค หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวเชียวเลยนะฮะคุณผู้ชม แล้วเวลาเราถ่ายนะฮะเราก็ปรับได้ สอง ระดับระหว่างคูณหนึ่งกับคูณกว้างนะฮะคูณกว้างเราก็ปรับกล้องหน้าเนี่ยดีมากถ่ายมากว้างนะฮะแต่ว่าเวลาแบบเขา preview ในตัวของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ preview แบบ หกสิบ เฟรมนะมันจะดูว่าเอ้ยมันกระตุกกระตุกอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของหัวเว่ยมากเลยเนื่องจากเขาจะ save แบตหรือยังไงไม่รู้นะฮะ save ความร้อนเนี่ยแต่พอถ่ายมามันลื่นนะแต่พอเราถ่ายแล้วเรา preview ไปด้วยเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกเนี่ยเห็นไหมพอถ่ายมาแล้วมันลื่นเอาว่ากล้องหน้าเนี่ยมุมมองกว้างถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีนะครับ
วิดีโอกล้องหน้านะครับ นี่ ดูเอาแล้วกันนะ มันก็ ผมว่า พี ห้าสิบ Pro น่าจะดีกว่าหน่อยนะครับ
ส่วนกล้องหลังครับวิดีโอ โฟร์ เค ได้เหมือนเดิม หกสิบ ภาพนิ่งก็มุมมองกว้าง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลักก็เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล True Chroma อะไรของเขา เอ็กซ์ ดี Huawei เอ็กซ์ ดี Optic Fusion อะไรเยอะแยะ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแบบเดียวกับ พี ห้าสิบ Pro แล้วก็ถ่าย tele ได้แบบ สามจุดห้า แล้วก็ถ่ายซูมได้เป็น ห้า แล้วก็สูงสุดถึงคูณ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ นี่คือการถ่ายแบบซูม ซึ่งเลนส์มุมกว้างกับเลนส์ Ultra Wide ไม่ได้มีซีเรียส แต่ไอ้ สามจุดห้า เนี่ยผมว่ามันมันซูมเกินไป บางครั้งเนี่ยผมใช้เลนส์ซูมในการถ่ายอาหาร ซึ่งถ้า สอง สองจุดห้า สาม มันจะดีมาก เวลาเราซูมอาหาร มันจะเป็น tele ที่ซูมอาหารแล้วถ่ายออกมาสวย แต่ สามจุดห้า มันเกินไป ผมต้องเวลาเรานั่งกินข้าวกับโต๊ะเราต้องแบบอย่างนี้เลย ตัวนี้ผมว่ามันมันซูมเกินไป แต่ถ้าคุณเอาไปซูมอย่างอื่นอ่ะ มันโอเคมากนะครับแปดล้านพิกเซลของมันมันมันซูมโอเค แต่ถ้าคุณถ่ายอาหารมันมันขยับเยอะมาก เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องภาพนิ่งเนี่ยสุดยอดมากๆ เก็บภาพมาได้ดีมาก ยิ่งเป็น ultra wide ครับ โอ้โห สุดตีนจริง ultra wide ดีคมเปี้ยกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ผมกับชอบ ultra wide ตัวนี้มากกว่า พี ห้าสิบ Pro ด้วยซ้ำไป เก็บ detail รายละเอียดออกมาดีมากๆ โหมดกลางคืนออกมาดีมาก แต่ว่าการถ่ายไม่ได้รวดเร็วมาก มันก็จะแบบถ่ายเงี้ย มันก็จะแบบว่า slow หนึ่งเนี่ย มันก็จะเก็บแบบกึกนิดนึง ยิ่งเป็นตอนแสงน้อยก็ยิ่งอันนี้ไปนิดนึงนะครับ พอไปถ่าย สามจุดห้า ปุ๊บ ผมจะให้คุณดูนะ สามจุดห้า เนี่ยผมเล็งประมาณเท่านี้นะครับแล้วคุณดูภาพออกมาเป็นยังไง คุณดูภาพมานะ คุณเห็นไหมว่าอีตัวนักบินเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลย แต่เราถ่ายมาครับ อ้าว มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง ผมไม่รู้ว่านี่เป็นบั๊กหรือเป็นอะไรครับ แต่จริงๆนักบินมันควรอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเล็งใหม่ เล็งให้ดูใหม่ๆ จะๆ ตรงนี้ตรงกลางเป๊ะ เดี๋ยวเราถ่ายมานะ เป๊ะ ดูฮะ อ้าวทำไมอยู่ตรงกลาง งงไหมงง ผมก็งง แต่รูปแรกไม่ใช่ รูปแรกเป็นอย่างนี้ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม แต่เขาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรอทางหัวเว่ยแก้ไขประมาณนี้ เอาว่าเลนส์หลักเลนส์ ultra wide ระดับเทพถ่ายออกมาดีมากจนแบบเขาเขียนโปรโมทในเว็บไซต์หัวเว่ยว่าคุณจะต้องตะลึงตากับสีสันที่สดใสแล้วก็งดงามเอ้ยเย็ดแค่รู้ได้ไงวะเนี่ยคือผมไปถ่ายมารู้สึกอย่างนั้นจริงๆฮะคือไปถ่ายมาทุกอย่างมันจะดูใหม่หมดรถคุณจะดูใหม่สถานที่ที่คุณไปเก่าๆแม่งดูใหม่หมดเลยคุณอยากขายบ้านคุณหัวเว่ยไปถ่ายผมบอกเลยบ้านคุณใหม่มากรถคุณก็ใหม่อย่างกับมือหนึ่งผมบอกเลยเนี่ยผมถ่ายมาสุดยอดกล้องแม่งดีมากนะฮะและรูปเนี้ยยากมากผมใช้ iPhone สิบสาม Pro Max เอส ยี่สิบสอง Ultra เอาไม่อยู่นะฮะถ่ายแสงน้อยแล้วก็เปิดแสงสว่างหน้าจอแบบโหดมากครับมีตัวนี้เอาอยู่ตัวเดียวนอกนั้นแม่งเละไปเลยนะครับเอาว่าถ่ายอย่างเงี้ย เอช ดี อาร์ แบบต้องเก่งมากๆครับเอาอยู่ข้างหลงข้างหลังโหแบบ detail จะคมไปไหนก็ตามนี้แล้วกันนะครับโหมดก็มีพวกวิดีโอ Pro ถ่ายทุกมีหลายช่องที่เขาทำไปแล้วนะครับวิดีโอก็สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้อะไรพวกเนี้ยแต่ว่า feeling การถ่ายวิดีโอมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าเวลาเขา preview เขาไม่ได้ preview แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ไงมันจะแบบกระตุกกระตุกนิดนึงเวลา preview คุณภาพวิดีโอที่ออกมาก็ก็พอได้นะครับยังถ้าไปเทียบกับ Apple อะไรพวกนี้ยังไม่ได้นะครับผมให้สักเจ็ดของ Apple นะครับเรื่อง bitrate ที่ออกมาหรือแม้กระทั่งเรื่องที่แบบเฟรมมันยังข้อมูลมันยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็พอที่จะถ่ายได้นะครับเสียงก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่มันมาตรฐานได้ครับในตัวท็อปก็ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานแต่ไม่ได้แบบว้าวมากนะครับ
วิดีโอกล้องหลังครับ โฟร์ เค สามสิบ การพรีวิวเนี่ยกระตุกนะครับ อืม สีของ พี ห้าสิบ Pro น่าจะเข้มข้นกว่า ของ Mate นะ เอ็กซ์ เอส นะครับ น่าจะเป็น สีแบบเหมือนจริงมากกว่านะครับ สีสมจริง สีสมจริง อืม ประมาณนี้ครับ มันก็จะบูตทุกอย่างขึ้นมานะ จะสว่างแล้วก็ แสงฟุ้งแสง Ultra Wide สี่ เค สามสิบ นะครับ ดูเหมือน HUAWEI Mate จะเนียนกว่า อ่า เนียนกว่า เนียนกว่ากว้างกว่า อืม สีแดงนี่ดูเอานะครับ
แบตเตอรี่แหละทนไหมก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดคุณใช้จอแบบ หกจุดห้า นิ้ว คุณตีไปเลย หกจุดห้า นิ้วกับแบต สี่พันหกร้อย ก็ไม่น้อยนะ ก็ใช้ได้ปกติเนี่ยก็โอเค แต่ว่าด้วย Snap แปดแปดแปด มันอาจจะแบบบางอย่างมันกินพลังงานมากกว่ามือถือปกตินิดนึง อย่างเช่นเล่น YouTube ผ่าน G-Space อย่างเงี้ยมันจะต้องทำงานแบบซับซ้อนขึ้นไปอีกอะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันโหลดมันอะไรเงี้ยครับมันก็จะอาจจะเปลืองกว่า ถ้าเกิดคุณเข้าผ่านเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยมันก็ปกติเนี่ยอย่างเช่นเล่น Facebook เล่นไงมันก็ประหยัดดีนะครับผมเล่นตั้งแต่ตอนที่ได้มาเนี่ยมัน on screen on time เนี่ยเดี๋ยวเข้าให้ดูมันเริ่มมามันเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมง on ตลอดนะ screen on time ตลอด แต่ถ้าคุณใช้จนแบตมันเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ตัว มันน่าจะอึดขึ้นกว่านี้นะครับ ก็น่าจะ screen on time ได้ดีกว่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ สอง จออะไรไปด้วยเนี่ย ผมมองว่า ห้าหก ชั่วโมงก็น่าจะหมดแล้ว on ตลอดนะ แค่นี้นี่คือ HUAWEI Mate XS สอง นะครับ ราคา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จริง ๆ แล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะราคานี้แล้วน่าจะลดลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมือถือจอพับที่คุณภาพฮาร์ดแวร์ให้มาดีมากนะ ทั้งเรื่องจอพับ ทั้งเรื่องการดีไซน์ การทำมาเนี่ยมันจะต้องใช้การเรียก อาร์ แอนด์ ดี ที่เยอะนะครับ วิศวกรดีไซเนอร์เยอะแยะที่ทำมาให้มันได้ภาพใน Final Image ที่มันควรจะเป็นก็ต้องทำมาให้ได้ว่ามันจะต้องขนาดแบบนี้นะ แล้วกลางมาจะต้องไม่มีนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าผมว่าโอเค แต่ว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันในการใช้จอพับมันยังไม่มีเท่าไหร่ มันเหมือนกับเป็นมือถือเขาเรียกว่ามือถือธรรมดามากกว่าที่ใช้แบบนี้ก็ได้หรือใช้ สอง จอก็ได้เนี่ยอันนี้คือโจทย์ของเขาเลย นี่คือโจทย์ของคนที่อยากใช้ว่าเฮ้ยใช้ให้เป็นมือถือนะแต่ถ้าคุณใช้โฟเนี่ยมันคือมือถือจอเล็กนิดเดียวแล้วเป็นจอยาวๆ มันจะใช้จอที่เป็นแบบจออย่างนี้ไม่ได้สนุกเท่านี้ อันนี้คือมือถือที่เป็นเป็นจอปกติอะแต่มันใช้แบบ สอง หน้าจอได้เนี่ยคือจุดเด่นของเขาสำหรับวันนี้ผมและ HUAWEI Mate XS สอง ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ